ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้คำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าความฝันกับคุณยายนกเนาะค่ะ ได้ยินว่าคุณยายนกนี่เพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะ ความฝันของเพิ่นสิได้ตัวใดได้ตัวดีตัวเด็ดตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมคำภูพาเลาะก็สิเอาไปฝากท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายนกพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่
จ้าสวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะจ้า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 
ดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณยาย
สวัสดีค่
จ้าจ้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
คุณยายนบค่ะ
จ้า มาจังไรเดียวนี่มาหลายกะลักกะลอแทะ
เป็นจั่งใดคุณแม่คือจั่งได้ยินว่าฝัน
มาแต่ใส่นี่
มาแต่หลายหม่องหลายบ่อนอยู่ค่ะ
บ่
ได้ยินว่าคุณแม่ฝันอีกก็เลยมาติดตามแนวทางอีก
เออ
เป็นจั่งใดคุณแม่
เออโอ้ยแม่กับฝันอยู่นั่นแหล้วเถียงกันอยู่เบิดคืนเมื่อคืนนี่
อืม
เออเถียงกันอยู่เบิดคืนพี่กองก้อยแม่ลูกมันมาเถียงกินข้าวนำ
โอ้ มาเถียงกินข้าว
เออแม่เอาข้าวขึ้นไปให้ไก่หน่อย
ค่ะ
แม่ย่านไก่หน่อยมันหิวข้าวย่านหมดแม่งมาขนเอาไปเบิดนั่นนะ พี่กองก้อยมันมาเถียงกินข้าวมันว่าข่อยบ่กินได้ข้าวสารมันวะ เออแม่กับลูกมันมาขอกินข้าวแม่ก็เลยอันว่ากูบ่ได้ให้มึงแล้วกูบ่ได้เอาหยังมาในความฝันเลยนี่
ค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นอีหลีได้บ่ได้เอาหยังมา บาดนี้บ่ได้เอาหยังมามันก็ ลูกมันก็ไห้อยู่เงี้ยวเงี้ยวอยู่มันหิวนะ
อื
หิวนมหิวนมอยู่แม่ก็หิวข้าวแม่ก็บ่มีหยังดอกในความฝันนั่นก็มีแต่น้ำ
ม
กับห่อหมากใส่กระตาพายไปในความฝันนั่น้
โอ มีแต่น้ำกับห่อหมาก
แม่น บาดนี้มันก็เลยมาเถียงกินมันก็ว่าสิให้ ให้โชคแกเด้อแม่ใหญ่แกได้แกเอานมมาให้ข่อยเด้อจักสามกล่องมันว่า
โอ้ อยากกินนมบ่คุณแม่บ่
เอาให้ลูกมัน
อ
เอาให้ลูกมันเขานั่นจะเอาให้ข่อยกินกับหยังกะไหลหรอกมันว่า
ืม ค่ะ
เออมันอยากได้นมให้ลูกมัน มันก็เลยบอกแม่ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
แม่น
โอ
กับ้สี่สาม
ห้าเจ็ดสี่กับสี่สาม
เออทั้งลูกมันนั่นไห้และบาดห้องโหเงี้ยวเงี้ยวตีลังกาอยู่ทวนทวนอยู่บาดนี่มันศูนย์มันมันบ่แม่นมันบ่แม่นมันว่าลูกมันนั่น
โอ
มัน้บ่แม่นตัวนี้มันว่า เอ้าบ่แม่นตัวนี้มันสิแม่นตัวไหนคันสั่นแม่มันเว้าแม่ก็บ่จักปากได้ในความฝันแม่มัน
ค่ะ
อืม มันก็เลยว่าอัน ศูนย์มันว่า ลูกมันนั่น
ศูนย์
เออศูนย์กับเจ็ดมันว่า
ศูนย์กับเจ็ด
เออ
อื
ลูกมันนั่น
ม ศูนย์เจ็ดบ่คุณแม่
ก็บ่ฮู้แล้วแม่ก็บ่จักถามมันก็ว่าศูนย์กับเจ็ดศูนย์กับเจ็ดมันว่า
ค่ะ
ลูกเพิ่นบอกเนาะค่ะ คุณยาย
แม่นลูกมันบอก ศูนย์อยู่ล่างมันว่าเจ็ดอยู่เทิงมันว่า มันตีลังกาทวนทวนอยู่ใด
ศูนย์อยู่ล่าง
บัด เออมันว่าอย่าลืมนุ่มเลยแม่ใหญ่มันว่า
โอ
เออ้แม่มันก็ยิงแขวแกแกไล่กัดลูกมันที่บาดนี่
กัดลูก
เออ กัดลูกแล้วมาเดินควบกูบอกแม่มันว่าโอ๊ย้
โอ
แม่ก็บ่จักปากแล้วในความฝันเนาะกระท่อนี่ล่ะแม่ก็หูเมื่อเสลิดขึ้น
อืม
แม่ก็เลย ลูกมางมเขียนไว้แม่ย่านแม่หลง
อื ม ค่ะ ค่ะ
มาเขียนไว้ลูกมันก็ว่าจังซั่นน่ะ
ค่ะ
จักสิว่าจังไหนเนาะกับใน
อื
เอฟซี
ม
เพิ่นเอาไปตีเอาเอาไปพิจารณาเอาแม่ก็บ่จักคือกันนั่นน่ะตัวนี้คือผีแม่ลูกอ่อนกับลูกมัน
ค่ะ อื
มันมา
ม
มันเห็นแม่เอาเขาเอาไก่ขึ้นไปให้เขา มันก็เลยมาส่องมาแอว จังสั้นดอกเรื่องของมัน
จั่งใดต่อคุณแม่บาดนี้
ห้วยกับแม่มันก็ไล่กัดแล้วแม่มันว่าอันลูกมันเดินขวมเนาะลูกมันก็น้อยหน่อยอยู่เลย
อื ม
มันหันเบาเป็นมันคือเบาเป็นจังว่าแม่มาพี่กองก้อยมันเบาเป็นอยู่บ่แม่ว่านะแม่ก็หัวเมื่อขึ้นมาแม่ก็คิดจากหัวอยู่
ค่ะ ค่ะอัน
ความฝันกูคือเป็นจังซี่เนาะแม่ก็ว่านะ
ค่ะ อันกองก๊อยนี่เป็นผีกองก๊อยแม่ลูกอ่อนเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นมันมีลูกก็สิว่าลูกอ่อนตัวแม่ลูกอ่อนผีแม่ลูกอ่อนก็ว่าหลายกองก้อยแม่ลูกอ่อน
อื ม ค่ะค่ะ ค่ะ บาดนี้
มันว่าลูกมันนั่นเถียงแม่มัน
ค่ะ
ลูกมันนั่นว่าบ่แม่นศูนย์ศูนย์ศูนย์กับเจ็ดมันว่าลูกมันนั่นว่าจังซี่
อื มค่ะ ค่ะ
แม่มันก็เลยศูนย์ให้ลูกมันคือเดินความกูแท้ว่าซั่น
ค่ะ
เออมึงสิมาสอดอยู่ดีบอกว่าฉันสิได้กัดลูกมันนั่นนะ
อื ม ค่ะค่ะ
ในความฝันแม่ก็บ่จักปากจักหามเขาได้นั่นนะ
อืมยืนฟังเขาเถียงกันอยู่ซื่อๆ โอ
แม่น้
ค่ะ
มันได้กัดบ่ลูกมันน่ะ
ฮะ
มันไล่ทันลูกบ่
บ่ทันแล้วลูกมันก็แล่นตีลังกาอยู่ทวนทวนอยู่ยังว่า
อื
มันคือเด็กหน่อยคือเด็กหน่อยอันเฮ็ดใส่พ่อใส่แม่นั่นน่ะ
ม โอ้
เออจังซั่นน่ะศูนย์กับเจ็ดศูนย์กับเจ็ดมันว่า มันว่าจังซี่
ค่ะ
มันก็บ่เศร้าเว้า
เออมันก็ว่าเศร้าเว้าแม่มันสิไล่กันก็ตีลังกาแล่นหนีไปนำมันก็เว้านำผู้ใดมักวิ่งมักเดินเอาเลยมันว่าศูนย์กับเจ็ดมันว่า
อื ม ค่ะ
ค่ะ
เออมันก็ท่อนี่ล่ะ แม่ใหญ่ก็เลยหูเมื่อ
อืม
หูเมื่อแม่ใหญ่ก็คิดว่าว่า มันจั่งใดคือฝันแนวนี้แม่ใหญ่ว่านะก็ลุกมาฟ้าวเขียนไว้ย้านมันดงเท่านี้ล่ะลูกหลานเอ้ยให้
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นเอาไปพิจารณาตีเอา
ค่ะ
พี่กองก้อยตัวหนึ่งนั้นมาตัวเดียวมัน
บาดนี้
ตัวนี้กองก้อยแม่ลูกอ่อนมันมากับลูกมันลูกมันก็น้อยๆมันให้อยากนุ่ม
ค่ะ บาดนี้มี
อืม
เอฟ ซี ถามเด้คุณแม่ กองก่อยนี่เป็นลักษณะจั่งใด หน้าตาแบบใด
ห้วยกองก้อยนั่นบอกคนคู่มือมันบ่จักดอก เอฟ ซี ถามแม่สิบอกเด้อมันเป็นตัวน้อยๆขนแดงๆยาวกึกจื้อ
อื ม
มันย่างนี่มันสิย่างแบบว่าคือเฮาถอยหลังนี่ได้ก็สิไปนำห้อยมันจังสันบ่บ่ไหลได้
อืมค่ะ
มันย่างนี่
โอ้ตีนมันมันอวยอกลบหลังบ่
เออ มันอวยหลบหลัง มันอาจจะนองย่างเว้าง่ายๆซะ
โอ้สนองออกหน้า
อื ม
เออโอ้ย มันกัดคอเจ้านี่ใส่คอหอยโดดได้
อื
กองก้อยนี่
ม
มันตัวน้อยๆคิดเบิ่งมันเข้าดีอยู่นำโกนใหม่
อืม
คนสมัยนี้มันบ่จักดอกผีกองก้อยแต่กินบ่ดึกมาซ้ำอันหาหกทุ่มนี่มันแล่นมาจับเอาไก่น้อยฮ้องเจี๊ยบเจี๊ยบอุ้มไก่น้อยแดนพ่อแม่เพิ่นก็บ่กล้าลงมาเลยเพิ่นย้านมันกัด กัดแล้วตายโดดได้
ค่ะ
อื
มันใส่คอหอยเฮาโดดผีกองก้อย
ม ค่ะ
มันหายคือหยังมันมักหาลักกินไก่
อื
เป็นตาย้านเนาะ
คันเพิ่นบ่ฮู้มันอยู่นำป่านำภูพู้น
ม
ค่ะ
อัน
คุมื้อนี้มันบ่มีดอกป่าแถวหมู่นี้ภูแถวหมู่นี้
ให้ขอถามแหน่อันมันเฮ็ดให้คนบ่ผีกองกอย
โฮ้ยมันก็เฮ็ดนั่นแหล้วเนาะแต่ว่ามันเป็นยาวิเศษแท้ได้กระดูกกระเดี่ยวมันขนเข็นมันคันมันตายนี่ไผเอามาไว้บูชาทำมาค้าขึ้นเป็นของขลังของดีได้
ผีกองกอยเนี่ย
เออ เอามาไว้เรือนจั่งซี้เฒ่าหนึ่งนะเอามาไว้เรือน เวลาเราหนีจากเรือนออกมานั่งเล่นอยู่หัวคันไดเฝ้าหัวคันไดเลย คนกายไปกายมาเห็นได้
อืม
ค่ะ
รูปร่างมันสิคือคนนี่บ่
มันเฮ็ดคือคนนี่แหล้ว มันเป็นจั่งซั้นพ่อแม่เพิ่นเว้าให้ฟังนี่แม่บ่จักดอก
แต่ว่าในความฝันก็เห็นแบบนี้บ่
ค่ะ
ในความฝันก็ต้นน้อยๆจั่งซี้แหละเนาะ
เป็นตัวน้อยๆขนๆเลย
เออ ต้นน้อยๆ
คล้ายๆลิงแม่นบ่
อืม
แม่น
มีแขนมีขาคือคนบ่คะคุณยาย
ต้นน้อยๆ ก็มีคือลิงนี่แหล้ว
ค่ะ
เออ แต่มันก็ย่างแบบมันย่างถอยหลัง
อืม ค่ะ
เอาสนองออกหน้า
เออคันเราสิไปนำรอยมันนี่เราต้องย่างนำรอยสนองมัน
อืม ค่ะ
สิย่างไปนำฝ่าตีนมันคือย่างนำคนบ่ได้เดะ
เป็นผีประหลาดเนาะ
ค่ะ
โอ๊ย มันหัวแข็งกัดเจ้ามันกัดเข้า ข้อหอยเจ้าตายโลดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ บาดนี้คุณแม่ย้ำตัวเลขให้ เอฟ ซี แหน่คุณแม่ตัวเลขของคุณแม่มีตัวใดแหน่
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
กับสี่สามของแม่มัน
กับสี่สามเนาะค่ะเนาะ
แม่ลูกมันนั่นว่าศูนย์กับเจ็ดมันว่า
โอ้เลขมันลูกมันก็ศูนย์กับเจ็ดอืมค่ะค่ะค่ะ
ให้มักแล่นให้แล่นโลดมันว่า จักมันสิบอกแน่ไรหรือเอาศูนย์เจ็ดก็ได้ที่คันผู้บ่มักแล่น
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่
เออ จ้า
ขอบคุณค่
ะ
จ้าจ้า
ะ คุณยายค่
ขอบคุณค่
ค่
ะ
ะ
ะขอบคุณค่ะคุณยาย
จ้า ไปโศกมัน
คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายนบเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณยายนบนี่เพิ่นฝันว่า ผีกองก้อยมาขอกินข้าวนำเนาะค่ะ ผีกองก้อยเพิ่นมากับลูกเพิ่นเพิ่นก็มาขอกินข้าวนำคุณยายนบเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกเลขนำค่ะ ตัวเลขของเพิ่นนั่นก็ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่ สี่สาม สี่สาม อันศูนย์เจ็ดของเพิ่นนี่ก็เป็นของลูกผีกองก้อยบอกเนาะค่ะ เป็นของลูกผีกองก้อยบอกศูนย์เจ็ดค่ะ ตัวน้อยๆของลูก ผีกองก้อยค่ะ เพิ่นบอกศูนย์เจ็ด วิ่งศูนย์วิ่งเจ็ดเพิ่นว่าเนาะค่ะ วิ่งศูนย์วิ่งเจ็ด สิบหกกันยาสองห้าหกหก กะให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมานนำกันทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้คำภูพาเลาะกะฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คำภูพาเลาะนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ